ปลาร้าหมักของคุณแม่ ปลาร้าหมักสองปี <laughs> อู้เผ็ด
สลาเอ้ยตื่นนะบ่ มาทำแม่โอ้พักคนหยาซอยแม่แน่
โอ้ คืออะไร หลังจากที่เราโอ้ไปเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะขึ้นมาถึงถึงเถียงนะ <laughs> เราจะขึ้นมาบนเถียงเรานะคะ โอเค แสงก็จะเอ่อ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ โอเค นี่จะเป็นห้องนอนนะคะ ส่วนที่ขาวๆนั้นก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันค่ะ ห้องนอนหนูตรงนี้ ปิดประตูตีแมวตะหม่อมอยู่ใกล้ตู้เย็นลอยออกมากินตอนกลางคืน <laughs> หิวตอนดึกอะค่ะ เดี๋ยวเราจะดูของที่เราไปเตรียมมาก่อนนะคะตอนนี้เราก็จะลงมือทำตำมะหุ่งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูของที่เราเตรียมมาวันนี้ เอ้ย โอ้ยมะเขือเราก็มีหนามนะคะนี่ มีหนาม เห็นไหมคะ จับต้องระวังด้วยนะคะ มีหนามค่ะ หนึ่งคือมะเขือนะคะ แล้วเราก็ไปฟากนู้นตะกี้เพื่อไปเก็บมะเขือเทศมานะคะ นี่คือมะเขือเทศที่เราไปเก็บมาตะกี้นะคะ มันก็จะมีสามสายพันธุ์ ที่เรา ไปเก็บมาตะกี้ อืม เป็นของคุณแม่ที่ปลูกไว้ชอบปลูกมากเลย นี่ค่ะ นี่จะเป็น ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรลูกแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ลูกแบบนี้นะคะ แล้วก็ มะเขือเทศแบบนี้ค่ะ และอีกชนิดหนึ่งมันเป็นลูกใหญ่ๆอะค่ะ แต่ว่าอันนี้แบบเหมือนมีอะไรมาเจาะน้อง <laughs> น่าจะหวานนะคะ นี่ค่ะ นี่ บังหน้าหนูไว้ <laughs> โอเค เราได้มะเขือแล้วก็มะเขือเทศนะคะ โอ้ ตอนนี้เราก็จะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ที่เราเก็บจากสวนนี้ก็คือ สลัด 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 <laughs> สลัดค่ะ เราได้สลัดมานะคะ นี่ งามๆเลย เราไม่กินเยอะ อ้วนแหม แล้วก็ ผักบุ้งค่ะ งามๆเลย ผักบุ้งค่ะ แล้วก็ แตง แตง มะละกอ โอเคเราไปลงมือทำกันเลยนะคะโอเคจ้ะโอ้แสงเนาะมือถือก็ไม่สู้แสงเท่าไหร่ อ่ะวันนี้ ตำมะละกอก่อนอื่นเลยเราต้องลอก ไม่ลอกกินก็ได้เด้ อือหือ ดูค่ะทุกคนมันน้องเหิมๆนะคะ เออแต่แล้ว เรานั่งลอกสักครู่นะคะลอกเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาจักจอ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 กกันเลยนะคะโอเคเนาะตอนนี้เราก็ได้ลอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบอกว่าเอาเปลือกออกเราก็จะลงมือ มีดอันอุ้ยขออภัยค่ะ เราก็จะลงมือ จักนะคะ คือการจักมะละกอ เราจะไม่ใช้เครื่องอะไรนะ ที่ลาวเขาเรียกเครื่องฮอเนาะเครื่องฮอฮอหมักหุ่งสิไหมเครื่องฮอหมักหุ่ง เราก็จะใช้มีดนี่แหละค่ะในการชิบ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 น้อง <laughs> โอเคเราขอเวลาชิบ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 น้องก่อนนะคะ ชอบกินตอนใหญ่ๆเนาะ อืม หล่นด้วยนะคะ บางคนเขาก็แบบว่าชอบกินแบบ จักเอาแบบนี้นะคะ ส่วนบางคนเขาก็แบบ ชอบแบบเอาเครื่องไอ้นั่นน่ะเครื่องฮอมะหุงอ่ะ ขูดขูด ก็เป็นเส้นอ่อนๆอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับหลินน่ะหลินชอบกินแบบนี้มากกว่านะคะ เส้นน้องก็จะจะใหญ่หน่อยนะคะ อืม หวานกรอบมาก ไม่รู้ว่าได้ยินเสียง ที่หนูเคี้ยวหรือเปล่าแต่ว่าเสียงมันแบบว่ากรอบนะคะ กรอบ เราจะไม่ตำเยอะนะคะเพราะว่า คนอื่นไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ ไม่มีคนกินด้วย เราก็จะเอาแค่ พอประมาณนิดนึงนะคะ เราจะเอานิดนึง ไม่ตำเยอะค่ะ เอาน้อยๆก็พอ สำหรับบางคนน่ะ เขาก็จะชอบแบบว่า ยังไงอะ มะละกอที่ดิบๆอะค่ะ แต่สำหรับลินนะคะ ชอบแบบเหิมๆอะ อย่างนี้ มันจะเป็นสีอย่างนี้ อันนี้มันจะอร่อยค่ะ อร่อยมาก แบบว่ามันก็จะออกหวานๆนิดนึงนะคะ หนูว่าเอาแบบนี้มาตำอ่ะ มันจะอร่อยกว่า แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ บางคนก็แบบว่าชอบดิบๆนี้ แล้วก็ไปตำใส่แครอทบ้างนี้ เพื่อเพิ่มสีสัน ใส่แครอทเพิ่มมันก็อร่อยนะคะ ตามที่เคยกินที่ไปซื้อข้างนอกอะค่ะ แบบเราออกไปตลาดนี้ โอเค ไม่เอาเยอะค่ะ เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ แค่นี้พอ ไม่เอาทั้งลูก ขนาดลูกเล็กแล้วนะคะเนี่ย นี่ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูว่าเส้นน้องเป็นยังไง หนูอะชอบกินแบบว่าใหญ่ๆอะค่ะ ชอบแบบเส้นใหญ่ๆ นี่ค่ะ เส้นของน้อง โอเคนะคะทุกคน เราได้เตรียมครกสากหรือว่าของต่างๆที่เราจะทำแล้วนะคะ เราก็เริ่มกันเลยนะคะ เราจะแบบกระเทียม พริกของเราไม่ไม่ใส่หมดนะคะ เผ็ด เราจะใส่เอ่อสามสี่ห้าแค่นี้ค่ะ แค่ห้าเพราะว่าหนูค่อนข้างที่จะกินเผ็ดไม่ได้นะ น้ำตาลที่มีมดนะคะทุกคนปึ๊บเห็นไหมเออโห น้ำตาลที่มีมด หวานปานน้ำอ้อยเพิ่นว่ะ โอเค หลังจากที่ โอ้ย ยังมีมดอยู่ หลังจากที่เราเอามดออกเนาะ เออเอามดออกยังเหลือตัวหนึ่ง นี่เราจะใส่ทั้งหมดเลยนะคะ หรือเปล่ามันไม่หวานเกินไปหรือเปล่าวะหักครึ่งแล้วกันเนาะน้ำตาลใส่ตัวนี้เยอะๆ ชอบกินหวาน โอเค น้ำตาลก็เหลือแค่นี้ <laughs> สงสารมากเข้าครัวแต่ละทีนี่ก็แบบของหมดเร็วมาก เวลาหลินเข้าครัวนะแบบโอ้ยยังไงอะเข้าครัวทีไรนี่แบบวู้เออทำน้ำตาลก่อนเลยอันดับแรก ผงชูรส ต่อไปก็เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศ ใส่แบบว่าเท่าที่ชอบเลยนะคะ หลินกับหลานนะเป็นคนที่แบบว่าชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องใส่เยอะๆหน่อยหนูว่า อืม อันนี้ดีกว่าตอนที่กินดิบๆมาก เพราะตอนที่กินดิบๆนี่คือแบบ โอ้ อันนี้เป็นมะเขือเทศสายพันธุ์อะไรไม่รู้แบบว่าลูกกลมๆในน้องน่าจะเมล็ดน้องน่าจะเยอะอยู่ จริงด้วยค่ะ เนี่ย เมล็ดน้อง น้ำเยอะอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ ใส่เยอะๆเลย อู้อันนี้ไม่รู้จะเป็นอะไรเนาะ เพราะว่าน้องไม่สมบูรณ์นะคะ อ๋อ นี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ โอ้โห ใส่เท่าที่มี มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด โอ้โห มันคือความจริงนะคะทุกคน ไม่ใช่แบบว่าใส่เท่าที่มี นี่มันคือมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด <laughs> โอเค หลังจากเราใส่มะนาวค่ะ ปั๊บปั๊บ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ปลาร้าหมักของคุณแม่ ปลาร้าหมักสองปี โอ้ย ดำอุ่มถุ่มอยู่เป็นตะหยากบนนอกวันนี้ <laughs> เอา เอา ขายยังไงอะ โอ้โห แน่นเอียดเลย โอเค ไขมาแล้วแบบ โอ้ย กลิ่นโชยเลยนะคะ น้ำของน้อง ดำมาก <laughs> ดำจริง ฮึบ โอ้ หนึ่ง สอง ใส่เยอะเค็ม แถม โอเค หลังจากที่เราใส่ปลาร้าหมักของคุณแม่แล้ว เราก็ต้องปิดให้มิดชิด อื้อหือโอเคนะคะ หลังจากที่เราใส่ปลาร้าแล้ว เราก็จะมะนาวตามค่ะ อือหืออุ้ย
มะนาว
โอเคนะคะ หลังจากที่เราตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แม่ของหนูได้ซื้อ เอ่อ ขนมจีนมาไว้นะคะ ในตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลยค่ะ มีแต่น้ำแข็ง โอ้ย โอเค มาดูหาก่อน อะไรนี่ ผักสลัด โอ้ยอันนี้ โอ้เยอะอยู่ อะไรอะ กะหล่ำค่ะทุกคน เอาแน่นอน นี่ก็เป็นขนมจีนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอานี่แหละนะ ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่คือหน้าตาของน้อง นี่ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ <laughs> เอาออกไปกินกันเลยนะคะตอนนี้เราก็สิลงมือกินกันเลย
โอเค เดี๋ยวเขาฟังดิ
เออ หลานก็ไม่อยากเข้ากล้องน้ำแล้วบัดนี้ ชิมชิม ว่าสิใส่ถ้วยแหละ แต่ว่า มันไม่ถ้วย มันละ เดี๋ยวคุณ ขนมจีน อือหือ ระวังดีดเข้าตา กินกับมือแซ่บ สลัด กินได้ไดแล้วบัดนี้ แง้ม แง้ม คำใหญ่ๆ อืม อื้อหือ ตาย เผ็ด อื้อหือ ตอนข้าวสร้างนี่ เอ้า อืม มันก็ง่ายมาก อืม อู้เผ็ด ทานน้ำกินแล้ว ในมื้อนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ลินเนาะ ในสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย